ความเข้าใจของคนในระบบก็ยังตีคุณค่าการศึกษาที่ผิดเพี้ยนกันเปนหลายอย่างเรามองรางวัลเรามองเกียรติบัตรซึ่งตัวนั้นน่ะมันเป็นเรื่องที่ทำให้ครูครูไม่เห็นทิศทางชัดเจน เริ่มต้นผมเหนื่อยแบบเหนื่อยมากอย่างบริบทที่ผมอยู่นี่ครับมันไม่เหมือนกับข้างล่างแน่นอนอยู่แล้วนะครับความยุ่งยากที่เรากังวลว่าเราจะต้องอบรมทําอะไรเก็บงานหลายๆอย่างแล้วก็เอกสารเยอะแยะมากมายนะครซึ่งในบริบทที่เราทําอยู่อยู่ข้างบนเนะี่ยลำบากมากที่เราจะทําได้ขนาดนั้นเนี่ยครับ พอมีวอ Play a พีเอมาที่เห็นการเปลี่ยนแปลงผมรู้สึกว่ามันแฟมากเลยครับกูแค่ทําในบริบทของตัวเองแล้วทาในหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับเห็นแสงสว่างของการพัฒนาของตัวเองนะครับเราเริ่มเริ่มรู้สึกว่าเรามีความหวังแล้วก็มันเกิดคุณค่าต่อเด็กๆ,ๆ,ๆ ประเด็นที่ท้าทายที่เราได้เขียนเนี่ยมันสามารถที่จะลงสู่ผู้เรียนได้จริงๆแล้วทางกคกศไม่ได้มาบังคับมากำหนดเราสามารถที่จะดูบริบทของเราผู้เรียนของเรามีปัญหาอะไรเราก็แก้ปัญหาให้เขามีความยืดหยุ่นอยู่ในตัวด้วยอะค่ะแต่ในความยืดหยุ่นน่ะมันสามารถลงไปถึงคุณภาพคุณภาพของผู้เรียนที่มีความแตกต่างและหลากหลาย การทำ PA เ,เหมือนกับเป็นการที่ดูแลนักศึกษาอย่างต่อเนื่องประเด็นที่ท้าทายเนี่ยเราได้ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำมีข้อดีที่คืนครูสู่ห้องเรียนได้อย่างเต็มรูปแบบ กณฑ์กำหนดให้ท่านผอ,อทั้งหลายจะต้องหันกลับเข้าห้องเรียนมีชั่วโมงสอนท่านผอ,อทั้งหลายจะได้หันกลับมาดูห้องเรียนของตัวเองสามารถมองออกว่าครูแต่ละคนกําลังมีโรดแมพในการเรียนการสอนไปในทิศทางที่ต้องการหรือไม่ถ้าคุณครูคนหนึ่งที่จะเก่งและเป็นมืออาชีพได้รับการยอมรับได้เลื่อนเิียฐานะควรจะ,ะแสดงออกยังไงสามารถที่จะโค้ดให้คุณครูกลับเข้าสู่ทางที่เราต้องการได้ เขาจะได้เก็บข้อมูลการพัฒนาตัวเขาเองได้อย่างเป็นระบุบที่สําคัญกระบวนการประเมินเขาไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายการเตรียมแฟ้มทําเอกสารแยกเป็นตัวชี้วัดคิดว่าน่าจะเป็นการลดภาระมากกว่าคือลดในส่วนของงานเอกสารช่วยตอบโจทย์คุณภาพการศึกษาให้ดียิ่งขึ้น PA เนะี่ยผมคว่าเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดที่จะทำให้ผู้บริหารโรงเรียนนะครับกลับมาทบทวนตัวเองใช้อุดบาทความเป็นผู้นำทางวิชาการของตัวเองพอ PA เนี่ยนะครับมันมีโอกาสที่เราจะคอยปรับแก้ได้ตลอดเวลา เราสามารถแนะนําให้เขาพัฒนาให้มันได้มาตรฐานตามตําแหน่งของเขาแล้วก็ให้เขามีวิทยาฐานะที่มันสูงขึ้นเด็กเกิดการพัฒนาแล้วก็ตัวขับเคลื่อนที่สําคัญก็น่าจะเป็นผู้บริหารถ้าผู้บริหารเป็นผู้สอนอีกครั้งหนึ่งได้ลงพื้นที่แล้วก็ได้สู่ห้องเรียนจริงก็จะทําให้ได้ทบทวนตัวเองนะครับในเรื่องของการจัด การสอนการออกแบบการวางแผนการนิเทศติดต,ตามเวลาเราสังเกตการสอนหรือเวลาเราไปประเมินหรือปนิเทศเราก็จะให้ข้อคิดข้อเสนอแนะและเขาก็จะกล้าเสนอปัญหาเราจะได้พัฒนางานให้ประสบผลสําเร็จเพืเกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนมากที่สุดครับพอก,กอรกศลงปีเอลงมาที่บอกว่าโดนใจ เพราะนี่คือสิ่งที่เราต้องการที่สุดผมบอกกับครูว่าต้องทบท,บทบวนต,ต,ตัวเองแล้วก็เปิดมุมมองใหม่มุมมองใหม่ของการศึกษาในยุคศต,ตวรรษที่21 p a ปีเอครั้งนี้พอแบกท o s c ส o ูลปุ๊บนี่เริ่มมีความสําคัญเลยว่าขณะนี้ต,ต้องต้องมาอยู่ที่ห้องเรียนจากนั้นผู้เรียนต้องไปไปเยี่ยมเยียนห้องเรียนเพื่อที่จะได้รับรู้ว่าคุณครูออกแบบกระบวนการเรียนรู้อย่างไร ตรงนี้จะเป็นฝันและกำลังใจของคุณครูมากตัวนี้เป็นตัวที่เสริมไฟให้กับคุณครูครับผมแล้วก็มันเป็นสิ่งที่สร้างความเท่าเทียมกันอย่างมากเลยในโรงเรียนครับที่ทําให้ครูทุกคนเนี่ยต้องมาช่วยกันมาร่วมกันในการแก้ไขปัญหาหรือมาส่งเสริมเด็กให้เขาเด็กมีความพร้อมที่จะออกไปสู่ที่อื่นได้อย่างมีคุณภาพครับ ว,ว่าการสับเพื่อนคุณภาพการศึกษาจะเกิดขึ้นอย่างเป็นรูป,ปรธรรมและก็อย่างเป็นระบบโดยการมีส่วนร่วมของทุกๆฝ่ายตัวนี้จะเป็นตัวที่ท่านได้ปรับเปลี่ยนเส้นทางการพัฒนาการบริหารเจาะจงประเด็นในการพัฒนาได้เต็มที่ฉะนั้นกรกศถือว่าว,ว,วางุงหมุดครั้งแรกที่ปฏิรูปการศึกษาอย่างแท้จริง